นปาร์ตี้ เน้นมื้อเย็นนะคะ หนักในทาง drink และดื่มนะคะ เพื่อนฝูงนี่เจอกันต้อง drink และดื่มนะคะ เราก็สร้างรากฐานมั่นคงให้ตัวเองนะคะ เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรพุงหนาขาเบียดค่ะ ก็ทำให้น้ำตัวและน้ำหนักตัวเราใหญ่โตได้ขนาดนี้เลยนะคะ ดูกันได้เลยนะคะ <laughs> แล้วก็เราพอเรามีหุ่นแบบนี้นะคะ สุขภาพที่เขาเรียกว่าเสื่อมก็ตามมานะคะ เราก็เริ่มไม่ไหวแล้ว อยากจะลดหุ่นนะคะทำมาหลายวิธีมาก ทั้งอด อาหาร คุมอาหารทำ IF นะคะ กินโปรตีน แต่สิ่งที่ได้คือน้ำหนักแค่ลดนะคะ แต่เมื่อเรามาเจอ Reborn นะคะ จากไม่ได้แค่น้ำหนักลดนะคะ แต่เราได้หุ่นที่เปลี่ยนในร่างเดิมเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้ว คำถามที่เกิดคือ Reborn ให้ผลลัพธ์อย่างนี้ได้ยังไง ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบของคำถามนี้นะคะ สิ่งที่ Reborn พิเศษกว่า อันอื่นที่ไม่เหมือนใครก็คือ เรามีโค้ชดูแลค่ะเพื่อนๆ ตลอดโปรแกรมนะคะที่เราทาน Reborn เนี่ยเราจะมีโค้ชดูแลอย่างใกล้ชิดติดตามมื้ออาหารนะคะ ส่งความรู้สุขภาพ ส่งคลิป โภชนาการต่างๆ เป็นเกร็ดความรู้ให้เราดูแลสุขภาพประกอบกับโปรแกรมที่เราทานนะคะ ให้เราดูแลตัวเองอย่าง ถูกโภชนาการนะคะ แล้วก็พอเราได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้ว เราก็กลับมาที่ เราจะหาคำตอบของ Reborn เนี่ยให้ผลลัพธ์อย่างนี้ได้ยังไง เราจะได้คำตอบอย่างนั้นได้ยังไง เราก็ต้องเข้าเรียนรู้ค่ะเพื่อนๆ ในธุรกิจเนี้ย เขามีการเรียนรู้ที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ ในวันที่โค้ช แนะนำ Reborn ให้เราโค้ชก็ได้พูดถึงสิทธิประโยชน์5คุ้มให้เราฟัง ประโยคนึงที่ติดหูเราอยู่ก็คือโกนอนโกนอนรู้ไหม ว่าไขมันโกนอนเนี่ยแลกเป็นเงินได้นะเราก็อะไรของโค้ชอะ ไขมันอะไรจะแลกเป็นเงินได้ เราก็อ่ะไหนลองดูสักตั้งหนึ่งนะคะโค้ชชวนไปในแคมป์เราก็อ่ะไปก็ไปไปแคมป์ไปฟังข้อมูลในแคมป์เราก็ไปเปิดใจ หลังจากเราเข้าแคมป์แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่า มันก็ไม่เสียหายอะไรที่เราจะเรียนรู้แล้วก็เข้าคอร์สการเรียนรู้นะคะ ทุกๆรอบการเรียนรู้ของบริษัท แม้แต่กลุ่มย่อยๆ อย่าง Victor ที่เราเข้าอยู่ตอนนี้นะคะ คือ Academy แบบเนี้ย เราก็เข้าเรียนรู้เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ในคอร์สต่างๆที่เราเข้าเนี่ยนอกจากความรู้ที่เราได้แล้วอะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราอาจจะได้ เจอประโยคเด็ดๆ เจอคำโดนๆที่คนแชร์คนถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยเขาอาจจะพูดแล้วมาสะดุดหูเราได้นะคะ เราอะเรียนรู้เยอะจริง แต่เราอะ ไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็ไม่เกิด เราก็กลับมาถามตัวเองว่าเอ้า แล้วเมื่อไหร่เราจะเปลี่ยน แล้วเราจะ มีผลลัพธ์เราเรียนรู้แล้วเราไปทำต่อยังไง จนมาล่าสุดที่เราเข้าเรียนรู้ใน Fight Your Fat นะคะ Fight Your Fat 10 สู้ตายสลายไขมัน ในขณะที่เราเรียนรู้คอร์สนี้อยู่เนี่ย ทางโค้ชของกลุ่ม Victor นะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมหนึ่งเพื่อสนับสนุน ให้กับนักธุรกิจนะคะ คือกิจกรรม Victor Fashion Set นะคะ โดยมีเงื่อนไขว่า ผู้ที่จะผ่านกิจกรรมนี้ได้ต้องมี fat ต่ำกว่า 20% แล้วเราจะได้ไปถ่ายแฟชั่นนะคะ กับช่างฝีมือดีๆ เพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีกับตัวเราและวงตระกูลนะคะ เราก็โอเคคุยกับตัวเองว่าเราจะทำยังไง เรา เรียนรู้มาเยอะเราไม่ทำเราก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นก็ทำ เราก็ตัดสินใจร่วมกิจกรรมนะคะ ตั้งเป้าหมายที่แฟชั่นเซ็ต เราก็ตั้งเป้าหมายเลยเราทำไง เราก็ ทำเงียบๆคนเดียวไม่ได้ เราต้องประกาศดัง ๆ นะคะทำ 14 day challenge นะคะโพสต์ลง Facebook เลยนะคะ ตั้งเป้าหมายที่ 20% ผลเราก็ใช้ความรู้ที่เราได้เนี่ยนะคะ จากคอร์สเรียนรู้ต่างๆ เนี่ยบวกกับความตั้งใจและวินัยในการ ออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นให้ดู fit firm นะคะ ขอคำแนะนำจากโค้ชอย่างใกล้ชิดนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเราผ่านกิจกรรมนี้ด้วยเปอร์เซ็นต์ fat 18.9 พร้อมด้วย กล้ามเล็กๆ ที่ท้องนิดๆนะคะ เพื่อนๆดูได้ <laughs> กล้ามเล็กๆ นี้มาจากวินัยแค่ 14 วันบอกได้เลยนะคะว่ามาจากวินัยแค่ 14 วันจริง ๆนะคะ รูปนี้นอกจากเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆของเราแล้วนะคะ มันเป็นเหมือนใบเบิกทาง เป็นใบเบิกทางให้เรากล้า กล้าเพราะอะไร กล้าเพราะเราทำได้ค่ะเพื่อนๆ เราทำได้ และอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเราทุกคนเนี่ย มีศักยภาพในตัวเอง ขอโทษนะคะ เสียงสั่น เราทุกคนมีศักยภาพในตัวเองนะคะ ขอแค่เราเชื่อและลงมือทำนะคะ เราก็จะดึงศักยภาพของเราเนี่ย ไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ ของคนที่มีลูก เราก็ เรียกได้ว่าอยาก เป็นแบบอย่างให้ลูก นะคะ ตัวเราเองเนี่ยไม่เคยออกกำลังกายเลย เราก็เป็นแบบอย่างในเรื่องของการลงมือทำนะคะ เพราะว่าคำสอนหรือคำพูดเนี่ย จะไม่ดังเท่ากับเราทำให้ดู นะคะ สำหรับแม่ที่เป็นสายไม่ออกกำลังกาย สิงตัวเองอยู่ในซีรีส์เกาหลี ลุกขึ้นมาฟิตหุ่นนะคะ ได้ขนาดนี้ ก็ถือว่า เรียกว่าอะไรเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกได้เห็นนะคะ ว่าเราทำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของในด้านของธุรกิจเนี่ย เมื่อเรามีความรู้นะคะ เรามั่นใจ เราก็จะสามารถตอบข้อโต้แย้ง ของลูกค้าได้อย่างมั่นใจจากความรู้ของเรานะคะ ใน ความสำเร็จเนี่ย เกิดคนเดียวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จเนี่ยคะมันจะยิ่งใหญ่เพราะพลังทีม รูปเนี้ย เป็นรูปของ คนสำเร็จ 24 คนที่ผ่านแฟชั่นเซ็ตนะคะแล้วก็โค้ชตั้งใจ ให้เรียงภาพออกมาเป็นรูปสัญลักษณ์ของกลุ่มเรานะคะเพื่อนๆว่ามันคล้ายรูปเพชรไหมคะ เพชรเม็ดเนี้ย ขนาดเท่านี้นะคะ และแกร่งขนาดนี้ในวันนี้นะคะแต่เชื่อมั่นว่าในวันข้างหน้าเนี่ย เพชรเม็ดเนี้ยจะขยายขนาด และแข็งแกร่งขึ้น นะคะ ใน Victor ของเราเนี่ยคะ เนื่องจากการตอบรับที่ดีของภาพความสำเร็จในแฟชั่นเซ็ตซีซั่นที่1เนี่ยนะคะ ตอนนี้โค้ชของเราก็ได้จัดกิจกรรมเนี่ยขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อว่า Victor Fashion Set Season 2นะคะถ้าเพื่อนๆโฟกัสเนี่ยเพื่อการเติบโตนะคะโฟกัสได้เลยนะคะแล้วก็ หวังใจว่า ในภาพความสำเร็จเนี้ย จะมีเพื่อนๆทุกๆคนอยู่ด้วยนะคะเราจะได้เป็นเพชรเม็ดใหญ่ที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จอีกอันหนึ่งนะคะ ในธุรกิจเนี้ยง่ายมากก็คือการเชื่อโค้ชทำตามโค้ช แล้วก็แบบอย่างที่ดีที่เราเห็นได้อย่างใกล้ชิดนะคะก็คือเธอคนนี้ค่ะ โค้ชเจ๊แม่ของเรานะคะในวัย50มีหุ่น fit and firm ได้ขนาดนี้เพื่อนๆว่าสุดยอดไหมคะ เพราะฉะนั้นแค่เราเชื่อทำตามโค้ช ความสำเร็จเราก็จะได้อย่างที่โค้ชได้ค่ะ เราเชื่อมั่นในโค้ชอย่างเต็มที่ทำตามโค้ชนะคะเราก็จะสำเร็จได้อย่างโค้ชค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมีเป็นคลิปที่เป็นคลิปสร้างแรงบันดาลใจส่วนตัวของเราเลยนะคะที่อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะประมาณ1 นาที เป็นคลิปที่ทำให้เราอะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ค่ะเชิญชมก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆแม่บ้านในคลิปเนี่ยนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้เราอย่างมากเลยนะคะจากแม่บ้านธรรมดาลุกขึ้นมาแต่งตัวได้อย่างนี้ก็เพราะการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเพื่อนๆขอเสียงปรบมือให้กับคลิปดีๆนี้หน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ประโยคที่โดนใจเรานะคะก็คือประโยคที่โปรเมพูดตอนท้ายนะคะพลังเดียวที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงคือพลังในตัวคุณ สุดท้ายแบบท้ายสุดเลยนะคะเพื่อนๆ ที่อยากจะฝากไว้นะคะโค้ชจ้าบอกว่าให้เอาภาพนี้ไปขยายติดฝาบ้านนะคะแต่ในจินตนาการเราอะค่ะติดอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็วันนี้ก็ แม่นอนขอเป็นหนึ่งเสียงและหนึ่งการกระทำนะคะที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสในการแบ่งปันนี้นะคะขอขึ้นมาให้ MC นะคะขอบ